ไก่สดไข่สดเป็ดสดเนี่ยนะคะเป็นในส่วนของอาณาจักรของไส้กรอกแบบต่างๆวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างจ๊ะ
อะไรบ้างเอ่ย
สินค้าของเรามีโปรโมชั่นทุกอย่างเลยนะคะ จากไส้กรอกชวายเวิร์ดนะคะ 440 บาท วันนี้เหลือแค่ 240 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าขายในราคาโรงงานค่ะ ไม่ต้องไปถึงโรงงานนะคะ มาที่งานไฮเทคของเราวันนี้นะคะ อย่าลืมแวะมาที่บูธ CP ไส้กรอกกลุ่มรมควันนะคะ จาก 380 บาท วันนี้ราคาอยู่ที่ 170 บาทเท่านั้นนะคะเรียนเชิญได้
โอ้โห
หรือว่าคุณแม่นะคะที่มองหาไส้กรอกชีสให้น้องนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าชีสของเราสกัดจากนมสดค่ะ ทานแล้วมีประโยชน์นะคะ วันนี้เหลือกิโลกรัมละ 200 บาท
200เท่านั้น
ค่ะ จาก 400 บาทเหลือ 200 บาทเท่านั้น ลดเท่าไหร่คะ ครึ่งราคาเลย
ครึ่งหันครึ่ง 50% เลย
ใช่ค่ะอย่าลืมแวะมาด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะถัดมาเราไม่สามารถที่จะข้ามไปเกาะนู้นได้นะคะแนะนำในส่วนของ
เนืองแน่นเหลือเกิน
CP Kitchen นะคะแล้วก็ Chester Grill นะคะแล้วก็ Chester Coffee ด้วยอันนี้กาแฟสดบริการให้เนี่ยเรามีหลากหลายรสชาติด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้ยังมีในส่วนของนมค่ะเมจิค่ะ CP เมจิไม่ว่าจะมีให้ได้ชิมกันนะคะ ในส่วนของนมรสจืดค่ะ หรือว่าจะเป็นนมเปรี้ยวเมจิไทเก้นค่ะ
มาฝั่งนี้นะคะก็ขายดีไม่แพ้กันนะคะสำหรับมุมของ Easy Snack ซึ่งเปลี่ยนเป็นในส่วนของการขายนะคะสเต็กหมูดำคุโรบุตะราคา
จากราคาปกติ 139 บาท วันนี้เหลือเพียง 89 บาทเท่านั้นพร้อมกับผักเคลือบเคียงด้วย
เขาบอกว่า สเต็กเนี่ยไม่ใช่ชิ้นหมูปิ้งนะจ๊ะเป็นสเต็กทั้งชิ้นนะคะเขาบอกว่าข้างในจะมีมันแทรกเป็น marble อยู่
นะ
นะคะพร้
จุยซี่นิดหนึ่ง
อมนะคะเป็น dressing สูตรพิเศษเลยอันนี้เป็นเกรวี่ราดแล้วก็พร้อมผักสลัดด้วยอันนี้เนี่ยราคาพิเศษ
ใช่แล้วค่ะ
89 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะราคาปกติ 139 บาทค่ะ และทางด้านนี้จะเห็นได้ว่า
มุมทอด
เชฟของเราเนี่ยมุมทอดเนี่ยมือเป็นเลข8เลยนะคะ
มีหมดเต้าหู้ดัมเบลนะคะมินิค็อกเทลจัมโบ้ชีสเต้าหู้นะคะหมึกแมนยูอะไรอีกล่ะ
ค่ะ ไส้กรอกลมควันค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยไม้ละ 15 บาทเท่านั้นเองนะคะราคาเดียว
เรียกได้ว่าถูกมากเลยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็นอกจากนี้มาที่ในมุม
นะคะ
CP The Grill ค่ะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังย่างในส่วนของสเต็กหมูคุโรบุตะพร้อมรับประทานเพียงแพ็คละ 89 บาทเท่านั้น
เรียกว่าชิ้นใหญ่พอดีคำทานได้2คนเลยนะคะแพ็คหนึ่งเนี่ยราคาถูกมากๆถัดมาสำหรับ
ค่ะ
CP Butcher Shop จ้าอันนี้
ใช่แล้วค่ะ จะเป็นในส่วนของแยกชิ้นส่วนความต้องการของผู้บริโภค
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสะโพกนะคะ ขาหมูหรือว่าจะเป็นในส่วนต่างๆ สามารถออเดอร์ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะตอนนี้นะเนืองแน่นเหลือเกินด้านหน้านะคะสำหรับอีกหนึ่งบูธนะคะที่ขายดีมากๆนะคะสำหรับ5ดาว Ready Meal
ไม่ว่าจะเป็นนะคะข้าวสเต็กไก่ซอสญี่ปุ่นค่ะข้าวสเต็กไก่พริกไทยดำข้าวสเต็กกุ้งนะคะพร้อมมาด้วยกับไข่ซอสเนื้อแน่นมาก
ใช่แล้วเนี่ยขายดีมากๆราคาถูกกว่าด้านนอกเยอะเลยนะคะด้านในเนี่ยนะคะขายเท่าด้านนอก40
ค่ะ
บาทนะคะสำหรับเมนูข้าวมันไก่นะคะข้าวสเต็กไก่พริกไทยดำก็40
ใช่แล้วค่ะ
บาทไก่จ้อ5ดาวไม้ละ25 บาทเองค่ะอันนี้ราคานะคะเท่ากันทั่วประเทศเลยนะคะด้านนี้
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ถัดมาเรามาถึงนะคะในช่วงที่เรารอคอย
มานา น
นะคะช่วงนี้เนี่ยนะคะอีกสักครู่หนึ่งนะคะจะมีการสาธิตการทำอีกหนึ่งเมนูนะคะจาก
อีกหนึ่งรอบแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะที่น่าสนใจนะคะเขาบอกว่าวันนี้เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูหมูทอดทงกัตสึน้ำสลัด
โอ้โหเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในถูกใจเต็มเต็มคำแน่นอนค่ะ
เอ อเออ ใช่แล้วนะคะวันนี้เนี่ยเห็นได้ว่าถ้าใครบอกว่าซื้อสเต็กหมูวันนี้นะคะเมนูเนี้ถือว่านำไปรับประทานแล้วก็ทำที่บ้านได้เลยเพราะว่าสูตรง่ายๆเนี่ยแล้วก็ปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะตอนนี้พร้อมไหมจ๊ะยังเนาะยังเนาะยัง
ยังนะคะ
แจกของรางวัลกันก่อน
เราแจกของรางวัลกันก่อนดีกว่านะคะ
อาจ้ะ ของรางวัลของเรานะคะเป็นแฟนคลับของ CP อยู่แล้วแน่นอนเราแจกพัดให้นะคะเป็นพัดจาก CP เอาไปเชียร์น้องๆศิลปิน AF นะเอาไหมจ๊ะ
เอาไหมคะมาเลยค่ะมารับไปเลย
เอาแน่นอ น มาเลยค่ะนะคะคนละ1ชิ้นนะคะคนละ1ชิ้นจ้ะอันนี้มอบให้นะคะนะคะอย่าลืมเชียร์นะคะนี่นะคะ
มารับไปเลยค่ะพัดจาก CP นะคะ
นะคะมอบให้นะคะอ่ะ คนละชิ้นนะคะอย่าลืมนะคะว่าเราจะมีนะคะในส่วนของอีกสักครู่หนึ่งนะคะจะเป็นศิลปิน AF9
กิจกรรมมินิคอนเสิร์ตนะคะหน้าบูธ CP ของเราค่ะ
มินิคอนเสิร์ตของเราด้วยนะคะอันนี้เราแจกให้นะคะ
และนอกจากนี้ค่ะพี่แววค่ะเรายังมีในส่วนของตุ๊กตาค่ะเป็นตุ๊กตาเชฟจาก
จ้ะ
CP ด้วยนะคะน่ารักมากเลย
อันนี้น่ารักมากๆบอกแล้วนะคะว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะของ
ใช่แล้วค่ะ
CP เนี่ยนะคะอยากได้ตุ๊กตาอันนี้เนี่ยรับรองว่าคำถามเราไม่ยาก
ง่ายมาก
ง่ายมากนะคะถามเกี่ยวกับในส่วนของนี่ค่ะสินค้าของเรานะคะที่บอกว่าจะวางจำหน่ายในวันที่1มิถุนายนนี้นะคะซึ่งเป็นสินค้าซึ่งบอกว่าอร่อยมากๆทุกเมนูทุกเมนูนะคะอยากทราบนะคะว่าเราจะมีสินค้าที่วางจำหน่ายกัน1มิถุนายนนี้แต่ว่าจำหน่ายแล้วตอนนี้
ทุกเมนูทุกรสเลยทีเดียว ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นั่นก็คือสินค้าเป็นหมูคุโรบุตะ
มีหลากหลายรสมากเลยไม่ว่าจะเป็นคุโรบุตะนะคะหมักพริกไทยดำค่ะหรือว่าจะเป็นหมูคุโรบุตะบุโกกิโอ้โหเรียกว่าวันนี้
ใช่ ใช่แล้วนะคะถามว่าซอสบูโกกิซอสบูโกกินะคะซึ่งบอกว่าจะวางจำหน่ายใน1มิถุนายนนี้เนี่ยเป็นซอสประจำประเทศอะไร
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องใบ้เลยนะอะไรนะคะ อะไรนะ
เป็น